มันต้องหมดยุค ยุคของการแบ่ง แบ่งความเชื่อนี้ต้องหมดไป มันต้องหมดไปว่าปฏิบัติแบบนี้ถูกแบบนี้ผิดหมดไป นะ ให้มันหมดไปเลย นะ สายนี้สายนั้นให้มันหมดไปอย่าให้มีให้มันเหลือสายสายเดียวคือศีลสมาธิปัญญา ให้มันเหลือแค่นั้น นะให้มันเหลือสายเดียวคือสายแห่งพุทธะ นะไม่ให้มีสายอื่น นะรวมเป็นสายเดียวไปเลย หากวิธีการปฏิบัติแบบไหนเป็นไปเพื่อถอดถอนความยึดมั่นถือมั่น เป็นไปเพื่อทำลายอัตตาตัวตนเป็นไปเพื่อการเจริญแห่งจิตใจ นะครูบามองว่าเป็นประโยชน์ทั้งหมดนะ นะไม่มากก็น้อย นะ ผู้ฉลาดย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่ง นะ ไม่มีโทษเลยถ้าผู้ผู้จิตใจที่มีสติปัญญาแล้ว ใจเขาจะเฟ้นหาแต่ประโยชน์อย่างเดียวเขาจะไม่เฟ้นเอาโทษเข้าจิตใจเลย นะจะไม่ได้มาทะเลาะกันนะ ไม่ได้มาว่าโอ้เชื่อไหมว่าพี่น้องทะเลาะกันเพราะ เพราะอาจารย์กูอาจารย์มึงนี่แหละ นะ เคยเป็นเพื่อนสนิทกัน นะ พอมีอาจารย์กูอาจารย์มึงเข้าไปปุ๊บก็กลายเป็น ทำให้เพื่อนสนิทแตกแยกกันครอบครัวแตกแยกกัน หนักเข้าหนักเข้าสามีภรรยาแตกแยกกัน นะ พี่น้องแยกกันไป ต่างคนต่างยึดมั่นถือมั่นใน ในความเชื่อของตนเองในอาจารย์ของตนเอง ถ้าธรรมะมันทำให้คนแตกแยกได้ขนาดนี้ก็อย่าไปมีเลยธรรมะ นะถ้าธรรมะอย่างนั้นอย่าไปมี นะพระพุทธเจ้าท่านคงเนี่ยเห็นแล้วสลดสังเวชมาก นะ เพราะธรรมของท่านนี้ทำให้คนแตกแยกกัน นะอย่าไปมีทำอย่างนั้น พระพุทธองค์ไม่เคยพาทำอย่างนั้น นะมีแต่ความเห็นเราน่ะแบ่งแยกสำคัญว่าของตนเองถูกต้อง สำคัญ มันจะสุดโต่งไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อย่างคนที่ยึดมั่นถือมั่นในพุทธวจนะ ก็จะไปทางพุทธวจนะอย่างเดียวไม่เอาอย่างอื่นเนี่ยเรียกว่าสุดโต่ง เป็นอัตตา คนที่ยึดมั่นถือมั่นในวิธีพระป่า สายปฏิบัติกรรมฐาน นะ อย่างอื่นผิดหมดนี่ก็เรียกว่าอัตตา นะ เป็นอัตตาล้วนๆ นะ เชื่อแบบไหนยึดมั่นแบบนั้น แล้วสิ่งอื่นผิดนั่นแหละ อัตตาตัวตน มีทิฏฐิเป็นที่ตั้ง ความเห็นไปทางฝ่ายเดียวไม่เอาฝ่ายอื่นทิฏฐิ นะอัตตา นะสำคัญว่าของตนเองถูกต้อง ของคนอื่นจึงผิด เห็นไหม ถ้าเรายึดในหลักของอานาปา และสำคัญว่าอานาปานี่ถูกต้องกรรมฐานอื่นก็ผิดหมด จะเป็นการดูถูกกรรมฐานอื่นนี่ก็ไม่ใช่ นะไม่สมควรอย่างยิ่ง นะ เห็นไหมคนสมัยนี้ศึกษาแล้วก็มีแต่ยึดมั่นถือมั่น เอาธรรมะมาทิ่มแทงกันไม่เกิดประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์เลย นะ ธรรมะจริงๆมันไม่ควรแบ่งแยกนะมันควรจะล้อมรวมจิตใจของมนุษย์นี่เข้าเป็นอันเดียวกัน คือเข้าไปสู่คุณงามความดีไม่ใช่เหรอ ฮะ ทำไมธรรมะทำให้ครอบครัวแตกแตกแยกกันล่ะ นี่ปัญหานี้เป็นเกือบทุกบ้านเลยนะ สำหรับคนที่ศึกษาธรรมะ นะบางทีคนไปปฏิบัติธรรมก็สำคัญว่าตัวเองมีศีลมีธรรม นะก็ไปกล่าวดูถูก นะ ถ้าเป็นลูกอย่างเงี้ยก็ไปกล่าวดูถูกพ่อแม่ตนเอง นะ อยากให้พ่อแม่ดีเนี่ยอยากให้คนนั้นดีอยากให้คนนี้ดี นะพอเขาไม่ดีล่ะทีนี้เขาไม่เป็นไปอย่างที่ตัวเองอยากให้เป็นน่ะ นะ เป็นปัญหาอะไรทีนี้ แต่ละคนเข้ามานี่ ครูบาเจ้าขา เนี่ยจะทำอย่างไรให้ พ่อแม่ของหนูนี่เป็นสัมมาทิฏฐิ นั่นเอาแล้ว นะเราบอกอย่าไปเสือก นะ อย่าไปเสือกเรื่องของท่าน แม้แต่พระโมคคัลลานะยังไม่เสือกเรื่องของพ่อแม่ตัวเองเลย นะพ่อแม่ของพระโมคคัลลานะเป็นมิจฉาทิฏฐิ นะ พระโมคคัลลานะก็ไม่เคยไปวุ่นวาย นะ นั่นพระอรหันต์นั่นน่ะ พระอรหันต์ องค์สำคัญ นะ พูดง่ายๆคือพี่ใหญ่เลยนะนั่นน่ะ นะเป็นรองเพียงแค่พระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ นะพี่ใหญ่เลยนะพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรเนี่ย นะขุนพลซ้ายขวาเนี่ย นะ ทำไมพระโมคคัลลานะกลับไม่สามารถ ที่จะบอกสอนพ่อแม่ตัวเองได้ ทำไมไปยุ่งเลย นะ แต่พวกเราอ่ะ ไม่ได้หรอก กูมีความกลัว สังเกตดีๆนะมันมีความกลัวเป็น เป็นเครื่องผลักดันให้มัน ให้มันทำสิ่งนั้น กลัวว่า พ่อแม่จะเป็นมิจฉาทิฏฐินี่ กลัวว่าพ่อแม่จะไม่ดี กลัวว่าพ่อแม่จะตกไปสู่โลกที่ชั่ว กลัวกลัว จึงพยายามบอก นะคิดว่าลูกจะสอนพ่อแม่ได้ล่ะ ถ้าคนเป็นลูกอะนะ จะไปสอนพ่อกับแม่ ฮะ ไม่มีทางหรอกพระพุทธเจ้ายังใช้เวลากี่ปี กว่าจะไปกลับไปหาพ่อตนเองอ่ะ ถือว่าเป็นสุดท้ายแล้วนั่นน่ะ ไปไปเป็นที่สุดท้ายเลยนะ ถึงกลับไปหาพ่อตนเองได้จนพ่อนี่ทนไม่ไหวแล้ว นะถึงยอมไปหาพ่อ เพราะท่านรู้ว่า เป็นเป็นไม่ยังไม่เหมาะสมที่จะสอนที่จะบอก ที่จะเล่าให้ฟังในสิ่งที่ท่านรู้ นะ ถ้าเราเปลี่ยนไปนะพ่อแม่จะจะเกิดความสนใจเองถ้าเขามีนิสัยวาสนานะนะ นะถ้าบิดามารดามีนิสัยในการพ้นทุกข์ เขาจะแสวงหาด้วยตัวเขาเอง หรือใครก็ตาม มันไม่ได้ไปยัดเยียดความเชื่อให้กันหรอก ไม่ได้ยัดเยียดเลย นะ เขาเรียกว่าผู้มีนิสัย มีบารมี พวกนี้ต้องสะสมบารมีมา สะสมนิสัยมานะ มันไม่ได้ว่าว่า มันเพิ่งมาทำอย่างคนที่มานั่งอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งมาได้ยินได้ฟัง ไม่มีนิสัยไม่มาหรอก ไม่ได้สนใจหรอกถ้าไม่มีนิสัยนะ นะ ต่อให้ได้ยินปุ๊บมันปัดหนีปั๊บพวกเนี้ย เพราะไม่มีนิสัย ไม่พร้อมที่จะฟัง ไม่เปิดใจในการรับฟังในไม่เปิดใจในการศึกษา นู้นมันจะไปฟังแต่สิ่งที่มัน พอใจยินดีหนึ่ง เสพในสิ่งที่ใจปรารถนาหนึ่ง นะส่วนธรรมะเนี่ยพอเจอปุ๊บปัดทิ้งปั๊บ นะถ้าไม่ปัดทิ้งนี่กล่าวตำหนิด้วย นะหนักเข้าหนักเข้านั่นเขาเรียกว่าคนไม่มีนิสัย นะไม่ได้มีวาสนานิสัยในการที่จะใฝ่รู้เสริมสร้างสติปัญญาตนเองให้มันเฉลียวฉลาดขึ้นเลย ไม่มีเลยแม้แต่น้อย จะสอนได้เหรอคนประเภทนี้ เพราะจิตใจเขาไม่ได้สนใจธรรมะ คนสนใจธรรมะนี่อยู่ไหน มันก็จะวิ่งหาแต่ธรรมะ นะ ครูบาเคยฟังประวัติของพระอาจารย์สุชาติ นะสมัยที่ท่านทำงานอยู่ต่างประเทศ นะ ท่านแค่เห็นหนังสือการท่องเที่ยวมั้ง เป็นการโปรโมทการท่องเที่ยว แล้วหนังสือนั้นมันเป็นการท่องเที่ยวของเมืองไทย นะแล้วก็มีรูปวัดรูปพระ ที่กำลังเดินบิณฑบาตรูปอะไรเงี้ย ท่านก็เกิดความสนใจเลยนะ แค่นั้นแหละเห็นไหม <laughs> คนที่มีนิสัย ท่านเกิดความสนใจใฝ่ นะนำท่านมาสู่การศึกษา เกี่ยวกับหลักของศาสนา นะทำงานปีหนึ่งหยุดปีหนึ่ง ท่านนะ ปีนี้ทำงาน มีเงินเก็บปุ๊บท่านหยุดภาวนาทั้งปีเลย นะทำงานปีหนึ่งหยุดปีหนึ่งทำอยู่งั้น เงินหมดท่านก็มาทำงานอีก นะทำงานเสร็จปุ๊บท่านมีเงินท่านก็หยุด ทำงานเพื่อมาภาวนาประหนึ่งเข้าคอร์สหรือเข้ามหาลัยเลยอย่างนั้นเลยท่านทำน่ะ จนแบบว่าเอ้ย อย่างนี้คงไม่ก้าวหน้าแล้ว นะเพราะต้องมายุ่งเกี่ยวกับสิ่ง ทำอย่างนี้อยู่ท่านก็เลยว่าตัดสินใจกลับมาที่เมืองไทยดีกว่า อันนี้ที่ฟังประวัติของท่านนะเขาเรียกว่าผู้มีนิสัย อยู่ไกลแค่ไหนมันก็อยู่ ก็ใฝ่หา สิ่งเหล่านี้ มันก็ตรงกับสอดคล้องกับคำที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ นะ เหตุสี่ประการท่านว่า เหตุสี่ประการที่เราตถาคต นะไม่สามารถทำได้ นะ เราไม่สามารถมอบสติปัญญา นะให้กับใครได้ สติและปัญญานั้น จะเกิดจากนะ ผู้นั้นเพียรปฏิบัติสร้างขึ้นมานะเกิดจากกรรมคือการกระทำของเขานั้นเกิดจากวิถีการปฏิบัติเท่านั้น นะ ท่านเป็นเพียงผู้ชี้บอกแนวทางและกระบวนการวิธีทำเท่านั้น นะ เราตถาคตไม่สามารถแก้กรรมให้ใครได้ นะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมใครได้ ชดเชยกรรมล้างบาปให้กันไม่ได้ นะรับกรรมแทนกันไม่ได้ แก้กรรมให้กันไม่ได้ เราตถาคต เป็นเพียงแค่ ผู้ชี้แนวทางเท่านั้น นะกรรมนั้นเป็นของของตน นะ ใครทำกรรมอะไรก็ต้องรับผล นะจะแก้กรรมก็ต้องแก้เอง แก้พฤติกรรมของตนเอง สร้างเหตุเอา นะ เราตถาคตไม่สามารถสอนบุคคลที่ไม่มีวาสนาต่อเราได้ บุคคลใดที่มีไม่มีบุญสัมพันธ์ นะพูดภาษาสมัยที่เราเข้าใจแล้วกัน คำว่าบุญสัมพันธ์ ไม่มีกรรมต่อกัน ไม่มีนิสัยวาสนาต่อกัน พระพุทธองค์ไม่สามารถที่จะบอกสอนได้ คือคนที่ไม่เปิดใจรับฟังท่านท่านสอนไม่ได้ นะต่อให้เห็นกันอยู่ แต่ไม่เปิดใจในการศึกษา ไม่มีศรัทธาอย่างลงเป็นบาทฐาน นะมันก็เหมือนเทน้ำใส่หลังหมา คำพูดนั้น จะไม่เกิดประโยชน์ จะมีแต่โทษด้วย นะ วันหนึ่ง พระเทวทัต กับพระพุทธองค์ นะเห็นไหมพระเทวทัตไม่มีศรัทธาในพระพุทธองค์ ในเมื่อพระเทวทัตไม่มีศรัทธา ธรรมทั้งหมดทั้งมวลที่ได้ยิน ก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะมุมมองหรือทัศนคติมันผิดผิดเพี้ยนไป พระเทวทัตไม่ได้มองหาประโยชน์แต่เป็นการมองจับผิดอย่างเดียว มองเพื่อเอาชนะ พระเทวทัตจึงไม่ได้ประโยชน์เลย นะตอนได้ยินได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์ คอยได้จะจับผิด นะแก้ไข นะหาข้อบกพร่องเพื่อที่จะเอาชนะพระพุทธเจ้า เห็นไหม นี่เขาเรียกว่าไม่มีนิสัยวาสนาต่อกันนู่นวาระสุดท้ายหนึ่งจิตสำนึกดีของพระเทวทัตถูกปลุกขึ้น ด้วยเหตุที่ว่าตัวเองนี่ใกล้จะตายแล้ว จึงรู้สึกตัวขึ้นมา จิตสำนึกนั้นปลุกพระเทวทัตให้ตื่นขึ้นมา นั่นจึงเป็นการสร้างนิสัยใหม่ของพระเทวทัตที่จะมีต่อพระพุทธองค์ เนี่ยที่จะเข้าสู่กระแสแห่งธรรมได้ เห็นไหม สำคัญนะตัวนี้ เขาเรียกว่าไม่มีนิสัยวาสนาต่อกันฟังกันไม่ได้ นะไม่มีศรัทธาก็ฟังไม่ได้หรอกเพราะมันจะเกิดอคติ นะเหมือนคำหลวงตาบอกนะ คนที่รักกู ก็ว่ากูเป็นพระอรหันต์ คนที่เกลียดกูมันก็ว่ากูบ้า เนี่ย แล้วมาวิเคราะห์ดูซิว่าระหว่างคนที่ มีศรัทธาต่อองค์หลวงตา ได้หรือเสียอะไร และคนที่ไม่มีศรัทธาต่อองค์หลวงตาได้หรือเสียอะไร นี่มันน่าวิเคราะห์นะครูบาว่านะ มันน่าจะวิเคราะห์ดู ลองชำแหละ คนสองคนนี้มาดู นะ หนึ่งคนที่มีศรัทธาต่อองค์หลวงตา นะ ศรัทธานั้นจะนำไปสู่กรรมดี คือการกระทำ นะไม่ว่าหลวงตาจะทำอะไร นะจะเป็นประโยชน์ต่อผู้มีศรัทธา หนึ่งอยู่ใกล้สบายใจ สุขใจ เเพราะอะไร ประหนึ่งเราได้อยู่ใกล้บุคคลอันเป็นที่รัก นะ ประหนึ่งเราได้อยู่ใกล้บุคคลอันเป็นที่รัก เห็นไหมเพราะอะไร เพราะใจนี่มันดี มีศรัทธาเป็นที่ตั้ง นะคนประเภทนี้จะเอียงหูฟังจะคอยฟังคอยศึกษา คอยหาประโยชน์จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะ เมื่อเขาเปิดใจในการศึกษาในการรับฟัง เขาจะได้แต่ประโยชน์อย่างเดียว ต่อให้พฤติกรรมหรือการกระทำ นะมันจะขัดจากความรู้สึกเรา นะ แต่เราก็จะได้ประโยชน์ เพราะเราจะเห็นใจเรา นะ เนี่ย ผู้ที่ศรัทธา คนที่ไม่มีศรัทธาล่ะ นะ อยู่ใกล้ก็ทุกข์ใจ ได้เห็นก็ทุกข์ใจ ได้ยินเสียงก็ทุกข์ใจ ปัดติ๊กตอกไปไปเจอหลวงตาก็ทุกข์ใจ นะ ขับรถไปไปเจอป้ายหลวงตาก็ทุกข์ใจ ไง ทำอะไรก็ตามนะเจอเกี่ยวกับหลวงตาจะทุกข์ทั้งนั้น นะการฟังธรรมของท่าน ไม่ได้ฟังหาประโยชน์ แต่เป็นการฟังเพื่อจับผิด นะ อย่างนี้ไม่ถูกอย่างนั้นไม่ถูกท่านพูดอย่างนี้ไม่ได้ท่านพูดอย่างนั้นไม่ได้ทำไมต้องทำอย่างนั้นทำไมต้องทำอย่างนี้ นะไม่เกิดประโยชน์ ทั้งที่หลวงตาก็พูดอยู่ นะคนเดียวนั่นแหละ ผู้ฟังสองคนนี้ก็ได้ยินอันเดียวกันแต่ได้ประโยชน์ต่างกัน นะ คนที่มีศรัทธา นะได้พลังงานบวกไปได้สติปัญญาไป พัฒนาตนเองได้ น้อมนำมาสอนตนเองได้ คนที่ไม่มีศรัทธา นะ ได้แต่ทุกข์ล้วนๆหลวงตาบอก คนไหนมันเกลียดกูมันอกแตกตายแน่ จริงๆ <laughs> ท่านพูดนะ คนไหนไม่ชอบกูคนไหนมันเกลียดกูมันเห็นกูมันอกแตกตายแน่ จริงๆนะนี่แหละ สิ่งที่ครูบาพูดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเรามาวิเคราะห์ดูเอ๊ะมันเกี่ยวกับหลวงตาจริงหรือ หรือเกี่ยวกับมุมมองของเรา ทัศนคติของเรา เรามีทัศนคติแบบไหนล่ะ ความเห็นของเรามันมุ่งไปทางไหนเป็นไปเพื่อประโยชน์หรือเป็นไปเพื่อโทษ เป็นไปเพื่อพัฒนาจิต หรือเป็นไปเพื่อทำลาย เขาเรียกว่าทัศนคติ หรือเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ในความเชื่อของเรานั้น มันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ นะ ในความยึดมั่น ในความยึดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ ในความทุกข์มันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความทุกข์นั้น นะ ในความไม่พอใจมันมีมันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในนั้น ไม่ใช่ว่ามันอยู่ดีๆมันจะไม่พอใจไม่มีทาง ทุกข์ไม่สามารถเกิดขึ้นมาโดยไม่มีเหตุปัจจัย ทุกข์ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขล้วนมีเหตุปัจจัย ในการเกิดทั้งนั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะ นะ มันมีต้นสายปลายเหตุ ผู้ที่ฝึกสติไว้ดีแล้วถึงจะเห็น นะเมื่อเป็นผู้รู้แจ้งในทุกข์ก็เรียกว่าผู้มีปัญญา มันจึงจำเป็นที่ต้องมีวิชาภาวนา นะวิชาฝึกจิตใจ เรียนรู้จิตใจตนเอง นะ ก็เรียกว่าปฏิบัติ ทุกข์เป็นของเลิศเป็นของดี นะเป็นของที่ งดงามสำหรับผู้ฝึกตน ความทุกข์นี่นะ เพราะอะไร นะ เป็นสิ่งที่เลิศที่สุด พระพุทธองค์ตรัสว่าบุคคลใดเห็นทุกข์บุคคลนั้นเห็นธรรม ท่านไม่ได้พูดบุคคลใดเห็นสุขนะ บุคคลใดเห็นทุกข์บุคคลนั้นเห็นธรรม แสดงว่าทุกข์นั้นเป็นของดีเพราะอะไรจะนำไปสู่การรู้แจ้ง เมื่อเรารู้จักทุกข์จะนำไปสู่การเรียนรู้ทุกข์และปล่อยวางทุกข์นั้น นะเพื่อพ้นออกจากทุกข์นั้น นะแต่ทำไมเรารังเกียจทุกข์กันล่ะ นะ หลวงตาท่านเคยพูดไว้ว่าทุกข์เป็นเหมือนสวนดอกไม้ของพระอริยะ แสดงว่ามันงดงามนะสวนดอกไม้นะ ทุกข์ให้กำหนดรู้ นะ เหตุแห่งทุกข์ต้องรู้ให้ชัด นะ ให้รู้ว่ามันเกิดที่ไหนมันดับที่ไหน นะ แล้วต้องรู้ลึกลงไปถึงว่า นะ วิธีแบบไหนการวางจิตแบบไหน ที่ไม่เกิดทุกข์ นะถ้าเรียกว่าอริยสัจสี่ นะ ทุกสรรพสิ่งนี้เป็นอริยสัจสี่ทั้งหมด นะ เพราะทุกอย่างมันคือทุกข์ทั้งหมด มันจึงเป็นของสำคัญนะ ทุกข์เนี่ย ทุกข์ในที่นี้หมายถึงทุกข์ใจนะ ครูบาพูดถึงทุกข์ของจิตใจ ไม่ใช่ทุกข์ของกาย ทุกข์ของกายเนี่ยธรรมดามากเลย นักภาวนาพูดถึงเรื่องจิตใจล้วนๆ ไม่พูดเรื่องของกาย นะ เพราะทุกข์ที่แท้จริงไม่ใช่กายนี้ แต่เป็นใจที่ไม่ยอมรับกายนี้ต่างหาก ไม่ยอมรับความจริงของกายนี้ นะ ทุกข์จริงๆไม่ใช่ความพลัดพราก แต่เป็นจิตใจที่ไม่รู้แจ้งในความพลัดพราก นะ ทุกข์จริงๆไม่ใช่ความไม่มี ความหมดไป แต่การไม่ยอมรับในความไม่มีต่างหาก นะ พระพุทธองค์ท่านก็พลัดพรากเหมือนกันนะ แต่ทำไมท่านไม่ทุกข์ล่ะ เพราะท่านเข้าใจสัจธรรมนั้น